เอาสักครึ่งหลอดพอแล้วไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลย
เจมใจเย็นๆแหมพิมพ์มาได้
ไปพรุ่งนี้บุกบริษัทเลย
อุ้ยเก็บคนนั้น
ไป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  เดี๋ยวบริษัทอยู่ไหนเอกมัยปะ
เย็นลุงเล็กโหดสัตว์
ไอ้เหี้ย
ด่าแม่ง
กูจะเอาขี้ปลาไอ้สัตว์ เอาขี้ปลาแม่งที่อย่างกับการเมือง
เอาลง
มากูถ่ายรูปแม่งเลย
จุดจุดจุดละ
เฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยทำไมหลับมีพิษวะ เฮ้ยกูไม่จ่ายละ เฮ้ยเจมมึงเก่งไหมวะเอ้าเฮียมาสองคนเลยไม่ได้มาคน
วิ่งเร็วว่ะ
วิ่งโคตรเร็วไหนไหนอยู่ไหนกูจะไปถ่ายคลิปมัน
เดียว เฮ้ยเฮียสามตัวเลยนี่หว่า3 4 5
เก็บ GM เลยสัตว์
โอ้โหเจมไอ้เหี้ย
เฮ้ยลิงทำอะไรไม่ถูกลิงทำอะไรไม่ถูก
เฮ้ยเหี้ยให้มันลิงไล่แล้ววะพวก
ไม่ถ่ายเอาไปลงดาราดิ
เออ มันอยู่ไหนอะตอนนี้มันอยู่ไหน
เนี่ยอยู่เสาโอ้ยสันอะไรปลดเสื้อกูด้วย
เสาไหนเสาไหน
เสาบนซ้ายสุด
เออเนี่ยถ่ายอยู่เอ้าดูนะครับ GM แมวนะครับวิ่งพ่อมึงอ่ะเหี้ยไปลงแม่งในเว็บบอร์ดเลย
วิ่งเร็วเกิน
นู่น ไปไหนแล้ววะ
โอ้โหไอ้จีก็เข้าเนี่ย
ไปไหนวะ
อ่ะครับดู GM แต่ละองค์โอ้โห GM แม่งวิ่งอย่างกับเกียร์หมาเลยโอ้โหไม่รู้ใช้เกียร์หมาหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่
ตายเหี้ย
เจ
GM ตาย
ม
ตายมันตายยังเนี่ย
GM เหรอ
ไม่แล้วเหรอ
เย้ triple kill
โอ้ยไอ้สัส
GM เกียร์เงี้ยมึงไล่แบนคนอื่นทุเรศไปเปล่าควาย
โอ้ยสัส
3 ดาวด้วยนี่ GM นี่กูถ่ายคลิปอยู่นี่
เออ
กูลงบอร์ดให้มึงเลยสัตว์
อยู่ไหนวะไอ้สัสไอ้คนเล็กกูจู
โอ้โหดจัง แล้วพวกรับลำดับนี้โอ้โห
ไอเวน GM ได้
จิ๊บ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 
ไอ้สัส GM เจวิ่งนี่ก็จรวดไอ้สัส
GM มันมาหมดเลยนี่หว่า GM เนี่ย
GM แม่งกวนตีน
แปะแปะมีอะไรให้ดู
เฮ้ยแป๊บนึงรอนึงรอนึงไอ้ตะเล็กพิมพ์นี้เจมครับ
แปะมีอะไรให้ดู แปะมีอะไรให้ดู
เจมครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขอไปดูรูปที่บริษัทหน่อยครับเบไปแล้ว
แปะ มีอะไรให้ดู
มันบอกอะไรนะ
ฮะเฮ้ย
บอกอะไรเพราะอะไรยังยอม
แมว แมวไปแล้วแมวไปแล้วตะเล็ก
แมวอีกแล้วแมวอีกแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยแมวอีกแล้ว
ตายตาย
เออไอสัตว์
ตายตายไหม
เฮ้ยเมียแมวแมวยังไม่ตาย
แป๊ะแป๊ะชุบแก่หน่อยแป๊ะ
แมวยังไม่ตายอูดแมวไล่ปลดเสื้อด้วย
ไอ้ชนะ
ไอ้เหี้ย
ชนะ GM อ่ะ ขนาดโปรนะกากไอ้ไฟ
โอ้ยขำอ่ะ